นี่มันแผนกอะไรวะเนี่ย
อะ
ไอ้นี่มันแผนกอะไรวะ
อันนี้ ทำ ลง YouTube
แผนก พี อาร์
ลงเอาลง YouTube ช่องตัวเอง ครับผมวันนี้ ช่องเฮดหยังชาแนลนะครับ จะพามา เปลี่ยน ลูกหมากนะครับ Ford Ranger นะครับ
จะไปเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
นะ
ฮะ
ทำทำใส่ช่องไว้ ฝั่งนี้คือฝั่งขวานะครับ มากด้วยประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์นี่นับตามอายุนะครับ ฝั่งขวานี่น่าจะเป็นร้อยครับ เอาครับ มาดูช่างฝั่ง
อ้าวบวช
ซ้ายมือนะครับ ช่างฝั่งซ้ายมือนี่ยัง วัยรุ่นอยู่นะครับ หายไปหนึ่งครับ อ๋อ ยี่สิบต้นๆนะครับ เข้ามาในเฟรมนะครับ ซ้ายสองขวาสองนะครับ ตอนนี้กำลัง
มันไม่ได้ล็อกเลยนี่หว่า
ไล่ถอดช่วงล่างอยู่นะครับผม
เอาเอากิ่งลงมาไหมกิ่งลงมา
ใหญ่มากครับรุ่นนี้ฟอร์ด รสนิยมสูง
เดี๋ยววนเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวเคลียร์เหยียบเคลียร์เหยียบ
เป็นโครงหน้านะครับ
นี่แหละ
คันชักนะครับ แล้วก็แร็กนะครับผม ที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ ดูความสวยงามของตัวผลิตภัณฑ์นะครับผม
มันหลวมหน่อยนึงเนี่ย
สวยงาม
ลองผ่านน็อตเข้าไปดิ
การบรรจุใส่กล่องก็สวยหรูนะครับผม มาตรฐาน
มันจะ
คือขั้นตอนการออกตัดออกจากปีกนะครับผม สายโยกครับสายโยก
เอียงเลย ขอย่างใหม่ได้น้องพอ ใส่จาระบีเยอะๆยังใช้ได้อยู่ไหม เออ เอาเลย เอาจริงเหรอ เอาลองอ่ะ เอาละเอียงนิดนึง มันออกแล้วพี่
ออกแล้วครับเรียบร้อย
มันเลย
ไม่รู้
เอาเอาปีกนกเหรอ
ครับ ตัวนี้ก็จะ ปีกนกล่างนะครับก็จะเป็นการอัดเข้าอัดออกนะครับตอนนี้ ทางช่างได้ อัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับต้องใช้ไฮดรอลิกในการอัดนะครับตอนนี้จะใส่สปริงล็อก เดี๋ยวน้องเขาจะใส่สปริงล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นปีกข้างซ้ายข้างขวานะครับของตัว Ford Ranger นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าพี่เขาแต่งยกสูงมานะครับต้องดูอะไรที่ ใส่ได้และไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงล่างที่แปลงนะครับผม ครับ
ปูนไม่มีเลยพี่นี่เอามือคุยได้เลยเนี่ยมันเป็นขุยขุย
ช่าง ฝั่งซ้ายนะครับ กำลัง
ลึกนะเนี่ย
ใส่ปีกนกล่างอยู่นะครับผม
ใช่มันไม่มีปูนนะมันก็รั่วเอามือคุยคุยได้เลย ลึกปึ่งเลย
รอย
ตรงนี้เสียปูนไปสามลูก
รอยตีออกเมื่อกี้ไง
อ้าว
วางไอ้ที่กดสปริงแล้วมาตรงนี้ก่อน
ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้าย
วางก่อนวางก่อนวางก่อนแล้วมาตรงนี้ก่อนใส่ปิงนกก่อนเนี่ย
ที่ปูนใส่ไม่ใช่ปอก
อ่าแล้วก็ปิดหน้าโรยไว้นะ
ไม่บอกคุณถึงขึ้นเลย
ไม่เรื่องเยอะ
วางก่อนแล้วมาใส่
ปล่อยดิปล่อยดิเอาไว้
ฝั่งซ้ายกำลังนำโด่งนะครับตอนนี้
เอาเข้าข้างในก่อนเลย นี่ไม่ได้ พอดี มันถูกข้างไหมนี่ทำไมมันไม่พอดีเลย
ถูกถูกถูก
เอา
มัน
เข้าไปเนี่ย
เขาแล้วเขาแล้ว
เออ
อ่า
น็อตสวนมาทางนี้
ฝั่งนี้มาอย่างนี้ใช่ไหม ตรงไหมเนี่ย
ยังยังเอาตรงแล้วไหนไป
ฮะ
ซ้ายว่าไงซ้าย
ไม่เข้าเลยบอกว่าไม่เข้า
ซ้ายไม่ซ้ายงานไม่เดินเลยซ้ายเอ้ยขวางานไม่เดินเลย
สู้ทางไฟไม่ได้หรอก
เรา
เอาช่างไฟมาทำช่วงล่างก็งั้นน่ะ
แน่นอนวะ
แล้วก็ยิงอยู่
นี่ฟังเนี่ย
เออ
ที่ว่าติดนี่วะ
ไม่ดี
ทางซ้ายนะครับกำลังใส่ปีกนกล่างอยู่ครับกำลัง วิเคราะห์กันอยู่นะครับข้างละสองนะครับ
จบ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 เราชมกันว่าเอาบูทโชว์กันไปกัน
กำลังวิเคราะห์อยู่นะครับว่าจะเอาปีกนกล่างยกขึ้นยังไงนะครับเพราะว่า โชคใหญ่มากครับตัวนี้ เอาครับผม
เอาขอต่อเข้าไป
ทีมงานข้างขวานะครับกำลังจะ ทำการใส่ปีกนกล่างแล้วนะครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน
กำลังโยกอยู่ครับ
เอาฝั่งฝั่งฝั่งนู้นเอาตรงนี้เนี่ย
กำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าจะใส่ยังไงครับ เพราะว่าชุดนี้จะถอดเฉพาะปีกไม่ได้นะครับต้องยกชุดออกไป
ไม่ไอ อันนี้อีกตัวหนึ่ง
อันนี้คือขั้นตอนการใส่แร็กแล้วก็คันชักนะครับมันจะอยู่คู่กันนะครับผม
อันนี้น่าจะเป็นแหล่งน้ำมันนะ
มันมีหัวเล็กหัวใหญ่เอายิ้มพัก ตัวนี้พี่เอากลับไหมเนี่ย
เอาไปเลยพี่ไป
กันโครงใช้ ตัวเดิม
เสียงแน่นมากเลยนะ
กันโครงกันโครงใช้อะไร
โอเคครับ จับฝั่งนู้น
เดี๋ยวเก็บกลับไปผมยืนมาผมจะไม่รู้นะว่าใช้อะไรผมยังไม่กล้าเปิดบิน นี่คืออะไร
นี่พี่ เอาก่อนเอาเข้ามา
ล้อนี่หนักนะ ยกคนเดียวไม่ได้นะ
นี่ไง
ล้อนี่หนัก กิโล
จับดอกยาง จับดอกยางจับดอกยาง
ติดตั้งแต่เบียร์กินแล้วจะเอาเนี่ย ติดตรงนี้ไหมไม่บอกเนี่ย เนี่ยตัวแท่นเรา
ครับ ขั้นตอนการ ประกอบล้อนะครับผม
พวกนี้ยิงแน่เลย แยะ โลพันแล้ววนพันแล้วพันแล้วพันแล้ว เดี๋ยวพี่ออสยิงอยู่ เอา ออสยิงอยู่
เออคนโทรครับ
<laughs>
นี่มันแผนกอะไรวะเนี่ย
ฮะ
ไอ้นี่มันแผนกอะไรวะ
อันนี้ ทำ ลง YouTube
แผนก พี อาร์
ลงเอาลง YouTube ช่องตัวเอง
ช่องตัวเองจ้ะ เชี่ยเชี่ยจริง
เอายัง
เอา
เอาลง
เอาลงลงลง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแผ่นนั้นออกก่อน เอาลง
เอาหมุนแล้วหลบวะหลบโชว์ป่ะ
ค่อยนะค่อยนะ
ค่อยๆลงนะ
เราพักกันนะ
ค่อยไม่ได้เรากดทีเดียว
เราพักหมุนไป
เอา
ไม่รู้เหมือนกันแต่จะลองไหม
ลองหมุนอย่างเดียว
ลองหมุนก่อนลง
ลง ลุกลุก
สวยรู้
ขาไม่เดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ปีกลบบน